อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
พรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์ซิตี้พบอาร์เซนอล เลสเตอร์ซิตี้ผลงานดีขึ้นมาในช่วงหลังก่อนสะดุดในเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด 3-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ก่อนเกมพวกเขารั้งอันดับ 14 มี 24 คะแนนจาก 23 นัด มีแต้มเหนือโซนตกชั้น 4 แต้มด้วยกัน ด้านอาร์เซนอลหลังผลงานขาลงอยู่พักใหญ่ กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งแบบหืดจับด้วยการบุกไปเฉือนชนะแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ค 2-4 ชนิดที่มาได้ 2 ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จนขยับขึ้นมารั้งจ่าฝูงอีกครั้ง มี 54 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 แมนซิตี้ 2 แต้ม แต่อาร์เซนอลแข่งน้อยกว่า 1 นัด เลสเตอร์พบอาร์เซนอลวันเสาร์ที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ ณ สนาม King Power Stadium เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ความพร้อมก่อนเกมเลสเตอร์ ด้านทีมเบรนแดน ร็อดเจอร์จะไม่มีชื่อของเจมส์จัสตินและไรอันเบอร์ทานที่เจ็บหนัก ต้องพักยาวในเกมนี้แน่นอนแล้ว ด้านจอห์นนี่อีแวนที่เจ็บต้นขา ก็คาดว่าจะไม่มีส่วนร่วมกับเกมนี้ด้วยเช่นกัน ความพร้อมของอาร์เซนอล ทีมของอาร์เตต้าจะไม่มีชื่อของเกเบรียล เฆซุสที่เจ็บเข่าต้องพักยาว เช่นเดียวกับโมเมนต์เอลเนนี่ในเกมนี้แน่นอนแล้ว ส่วนรายของโทมัสปาเต้ที่บาดเจ็บหลังก่อนหน้า ก็คงยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มต้นอีกครั้ง เลสเตอร์จัดว่าผลงานค่อนข้างดีในช่วงหลัง แม้ว่าจะเพิ่งโดนแมนยูอัดมา แต่จริงๆแล้วรูปเกมก็ถือว่าใช้ได้ในช่วง 20 นาทีแรก เสียดายที่เกมรับพลาดง่ายเกินไป จนไปเข้าทางแมนยู ส่วนอาร์เซนอลฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทาง ถึงจะบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่า แต่ก็ต้องลุ้นกันสุดๆ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าโชคเข้าข้างจริงๆ ที่ลูกยิงของจอร์จินโญ่ ไปกระเด้งเข้าศีรษะเอมี่มาร์ติเนสเข้าประตูไป นั่นทำให้เกมนี้รูปเกมน่าจะสนุกสูสีพอสมควร ทีมเยือนแม้จะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ แต่จะประมาทเกมรุกเจ้าบ้านไม่ได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าถิ่นดูจะมีปัญหาเรื่องเกมรับที่เสียประตูง่าย รวมทั้งยังมีความผิดพลาดส่วนบุคคลให้เห็นบ่อยๆ ซึ่งจุดนี้ อาร์เซนอลอาจจะนำมาใช้เล่นงานได้หากเฉียบคมมากพอ คาดว่าดีกรีจ่าฝูงของพวกเขาคงจะดีพอในการบุกเอาชนะเลสเตอร์ในเกมนี้ แต่จะไม่ง่ายและอาจจะหืดจับไม่ต่างกับเกมกับวิลล่ามากนัก ผลที่คาดเลสเตอร์ จะแพ้กับอาร์เซนอล 1-2 ลิเวอร์พูลส่อโดนแมนยูร่วมวงล่าเบลลิงแฮมแย่งกับอีก2ยักษ์ใหญ่ เดอะแอตแลนติกสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมกับมาไลล่าจูบเบอริงแฮมกองกลางของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้อีกครั้ง หลังดาวรุ่งวัย 19 ปีเปรยว่าต้องการหาความท้าทายใหม่ หลังค้าแข้งในบุนเดสลีกาเป็นเวลา 3 ปี เบอริงแฮมถือเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลมาตลอด และคาดว่าทีมดังพรีเมียร์ลีกจะเดินหน้าเจรจากับดอร์ทมุนด์อย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังถูกตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 132 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุ แมนยูพร้อมร่วมวงแย่งตัวเบลลิงแฮมกับลิเวอร์พูลหากได้บทสรุปเรื่องเจ้าของทีมใหม่ ซึ่งถ้ากลุ่มทุนกาตาร์สามารถเทคโอเวอร์ได้สำเร็จ ก็อาจมีงบประมาณเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮากในการเพิ่มความแข็งแกร่งเพื่อกลับมาไล่ล่าความสำเร็จในอนาคต นอกจากนี้ลิเวอร์พูลอาจจะต้องแย่งเบลลิงแฮมกับแมนซิตี้อีกหนึ่งทีมคู่ปรับร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปนที่เคยมีข่าวให้ความสนใจเช่นกัน แมนยูสถิติดีเล่นในบ้านแพ้แค่ 2 จาก 21 เกม มีการเปิดเผยสถิติหลังปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บชัยชนะเหนือเลสเตอร์ซิตี้ในเกมลีกนัดล่าสุดทำให้แมนยูคว้าชัยเกมเหย้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากถึง 14 จาก 15 นัดหลังสุด โดยนับตั้งแต่ 16 ตุลาคมที่เปิดบ้านเจ๊ากับนิวคาสเซิล 0-0 ก็มีเพียงลีดยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นที่แบ่งแต้มออกไปด้วยผลเสมอ 2-2 นอกจากนี้ยังมีสถิติที่น่าจะทำให้แฟนปีศาจแดงได้อุ่นใจขึ้น อย่างเมื่อทีมลงเล่นในบ้าน โดยแมนยูลงเล่นในบ้านรวมทุกรายการไป 21 นัดในซีซั่นนี้ แบ่งเป็นพรีเมียร์ลีก 12 นัด ชนะ 9 แพ้ 1 เสมอ 2 FA คัพแข่ง 2 นัด ชนะ 2 แพ้ 0 ยูโรปาลีกแข่ง 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 และคาราบาวคัพแข่ง 4 นัด ชนะ 4 รวมและแมนยูแพ้ในบ้านแค่ 2 เกมเท่านั้น และหากนับจากนัดแรกจนถึงนัดล่าสุด เปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 ทำให้ตอนนี้เทนฮากคุมทีมไปแล้ว 38 นัด